แพรวพราว แสงทอง เช่าเจ็ต สามจุดสี่ แสนบาท ส่งแม่รักษาตัวที่กรุงเทพมหานคร แฟนคลับส่งกำลังใจให้หมอลำสาวคนดังแพรวพราว แสงทอง ได้เช่าเหมาลำเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ส่งคุณแม่วิสัยทศรักษา รักษาอาการป่วยหนักที่โรงพยาบาลธนบุรีกรุงเทพมหานคร โดยเพจข่าวลูกทุ่งเปิดเผยว่าวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แพรวพราว แสงทองกับบิ๊กธิติวุฒิเช่าเหมาลำเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวส่งคุณแม่วิสัยทศรักษา คุณแม่แพรวพราว แสงทอง รักษาอาการป่วยหนักที่โรงพยาบาลธนบุรีกรุงเทพ โดยบิ๊กธิติวุฒิหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หนึ่งในห้าศิลปิน The Boy ซุปตาอินดี้เผยว่าคุณแม่วิสัยป่วยมาสองวันแล้วครับ สองวันก่อนเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ติดเชื้อโรคหัวใจเลือดออกในสมอง รักษาในห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลยโสธร ลูกๆก็ตัดสินใจย้ายไปที่รักษาโรงพยาบาลธนบุรีที่กรุงเทพมหานคร ก็ต้องเหมาเครื่องบินเจ็ตของเอกชน เพราะเดินทางด้วยรถจะหลายชั่วโมงมาก เหมาเฉพาะเที่ยวไปก็ สามแสนสี่หมื่น บาท มีคุณพ่อและพยาบาลไปด้วย แต่ผมกับแพรวพราวไม่ได้ไป เพราะแพรวพราวก็ใกล้คลอดท้องเก้าเดือนแล้ว อีกอย่างคือต้องซ้อมวงเพื่อโชว์คอนเสิร์ตเพื่อเปิดฤดูกาลหนึ่งตุลาคมที่บ้านโคกก่อหินเหล็กไฟ อำเภอเลิงนกทายโสธร สองทุ่มถึงตีสอง แพรวพราวท้องเก้าเดือนแล้วพร้อมคลอดตลอดเวลาให้พยาบาลมาดูแล ส่วนพ่อไปดูแลแม่ที่กรุงเทพมหานคร ทุกคนเป็นห่วงมากๆ โทรติดต่อกันตลอดเวลา แต่คอนเสิร์ตเปิดวงเรายังมีเหมือนเดิมหยุดไม่ได้ มีทีมงานลูกน้องหลายร้อยชีวิตที่ต้องดูแล งานดำเนินต่อไปเป็นห่วงแม่มากๆ ลูกๆตั้งสติเดินหน้าต่อจะหยุดไม่ได้ แฟนเพลงโทรมาทั้งวันทั้งคืนแบบโทรมาตลอด บางคนแนะนำร้อยวิธีรักษาแม่ บางคนก็เป็นห่วงไปทำบุญนะ ไปวัดนะ หลายร้อยสายเลยครับ ขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วง ลูกๆจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ ทางช่อง yodying ก็ขอให้คุณแม่แพรวพราว แสงทอง หายจากอาการป่วยโดยเร็ววันด้วยเถิดครับ